ใหม่วันนี้รสชาติ ซิดซัดอร่อยมาก สำหรับคนที่ตำเองนะแต่สำหรับคนอื่นไม่รู้
ไม่ต้องเลยอ่ะ อ๋อจะกิน
ป้าจะกินไหม
ก็กินกินอย่างนี้ก็
มีแตงกวา มีกะหล่ำปีนมจีน
น้องนี่มากิน มา
มีปลาหมึกเหมือนเดิมตำไทยไงเขาเรียกตำถาดไง
มากินนะ
ป้าก็กินเอง กินก่อน เดี๋ยวจะให้คนชิมดูก่อนหนึ่งคำว่า อร่อยกว่าเมื่อวานไหม เมื่อวานไม่ค่อยเปรี้ยว วันนี้ใส่น้ำมะขามนิดนึง รสชาติเป็นยังไง บอกคนตำด้วย
อร่อยด้วย
ต้องเติมอะไร
อร่อย
บอกแล้วคนอยู่ไกลต้องหิวแน่ๆ ช่วงโควิดไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากุ้งมาด้วยนะ จะได้ตำถาด ตำแตงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวตำแตงให้กิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อแตงกวามา